สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ มื้อนี้กะใกล้มื้อหวยออกแล้วเด้อค่ะ ใกล้แล้ว กลางโค้งแล้ว ยังบ่ทันได้คลิปอิหยังจักแนวหกกะสิเว้ามื้อนี้เป็นมื้อแรกค่ะ หกกะสิเว้ามื้อนี้เป็นมื้อแรกค่ะ มื้อนี้ก็โอ้ยจะมันยากคักค่ะ แต่ละมื้อนี่ตื่นขึ้นมายากยาก สูตรหวยก็ยังทันได้เฮ็ดงวดนี้ สูตรหวย อันหลายๆสูตรน่ะบ่ทันได้ลงจักสูตร แล้วก็บ่ทันได้เช็คเบิ่งซ้ำจักสูตรใดแน่เป็นสูตรใดที่มันเข้าค่ะ มื้อนี้ก็ได้ไปเติมไปตามแนวทางของอันคุณพ่อเซียนเงียบค่ะ เซียนเงียบแล้วก็กับอาจารย์ออดค่ะมัดมือมัดเว้นได้แค่สองคลิปค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยจะมันนายแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเอาแนวทางของเซียนน้อยคือเก่าล่ะค่ะ มานำเสนอกับซึ่งเลขของเซียนน้อยเนาะค่ะหลักหน่วย เข้าเต็มๆงวดวังหันค่ะ เข้าเต็มๆข้างบนค่ะ เน้นไปทั้งบนเนาะแต่ว่าเลขวิ่งผิดเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งผิดมันจะเอาอันงวดวังหันให้เบิ่ง DNA เก้าของหลักหน่วยเซียนน้อยเนาะแอดก็บอกอยู่ได้ล่ะค่ะ ของเซียนน้อยนะแม่นก็มูกับแม่นหลักหน่วยนี่แหละค่ะสำคัญแต่หลักหน่วยแล้วก็จับคู่เนี่ยก็อาจจะเป็นบางงวดเนาะค่ะ บางงวดกับปัง บางงวดกับบ่ปังคันผู้ใดมีแนวทางดีๆ เลขวิ่งแม่นๆแหมค่ะก็เอามาใส่กับหลักหน่วยเซียนน้อยได้เด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิหาอันเก่าให้เบิ่งก่อน หลักหน่วยเซียนน้อยพารวย งวดวันที่ 16 ธันวา 2566 ค่ะ แล้วก็มีแต่คนถามหาแหม่ค่ะ เลขมีที่มาวังหันน่ะหลุดเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยหลุด ตั้งแต่เฮ็ดมาน่ะนะตั้งแต่เพิ่นให้เอาออกมาอันปล่อยทางช่องนี่เนาะว่าได้หลุดจากงวดเพิ่งจะหลุดงวดวังหันแหม่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาบัดนี้ไปเบิ่งอันหลักหน่วยของเซียนน้อยเนาะหลักหน่วยเซียนน้อย งวดวังหันน้อยโตค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีน้อยโตมีอยู่แค่สี่หางเท่านั้นเนาะก็เข้าไปอย่างสวยงามค่ะ เข้า7ค่ะก็ซึ่งเลขก็ออก97เนาะ097เข้าฮอดสองตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าทั้ง0ทั้ง7เด้ของเซียนน้อยเลขวิ่งเลขหลักหน่วยแหมค่ะหลักหน่วยนี่ สามารถที่จับวินได้แต่ว่าของเซียนน้อยงวดวังหันเด้อค่ะมาทั้ง7ทั้ง0มาสองคู่ค่ะสองคู่ทางเนาะ ค่ะ แต่ว่าวิ่ง4กับ6หลุดค่ะท่านผู้ชม หลุดแล้วก็เฮาก็จะไปรุ่นกันงวดต่อไปเนาะงวดต่อไปนี้ เซียนน้อยก็ได้มาแล้วเนาะค่ะได้มาแล้วเดี๋ยวถ่ายๆคลิปแอดสิ เอาให้เบิ่งเนาะตอนนี้เว้าไปเรื่องของคนอื่นซะก่อนค่ะ เลข มีที่มาเด้อค่ะพี่น้อง เลขมีที่มาในตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้มาคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็โทรเข้ามาหลายหลายโทรมาถามอยู่ดอกว่า เลขมีที่มาน่ะมายังแอดว่าซั่น ตอนนี้แอดยังบ่ทันได้พ้อเพิ่นอยู่ค่ะ กะบ่น่าสิเกินมื้อสองมื้อนี่ล่ะเพราะว่ามื้อนี้กะวันที่เท่าใดแล้ว วันที่6เลยเด้ เพิ่นยังบ่ทันได้มาค่ะ นี่ละอีกประมาณมื้อสองมื้อเพิ่นต้องมาแน่นอนเจอกันแท้ล่ะค่ะ ล่ะกะถ้าติดตามไว้เด้อค่ะถ้าเบิ่ง ได้ปุ๊บกะสิลงทางช่องให้เบิ่งทันทีค่ะ เนี่ยว่าสิเอาเลขหลักหน่วยงวดบางหันให้เบิ่งกะจักไปไสแล้วล่ะ นี่ค่ะ ของเจ้อุ๊เป็นยังไงของเจ้อุ๊กลับกล้องได้บ่ กลับบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้บ่ซั่น เวลานั้นยังค่อยกลับตัวเลขเอาค่ะ นี่ค่ะและหลักหน่วยของเซียนน้อยของหันเข้าเต็มๆเด้อค่ะมีสี่หาง สี่ตัวว่ามันสี่หางหรอกสี่ตัวก็เข้าไปที่7ค่ะ0ก็เข้าไปหลักร้อย0น่ะ บัดนี้เราก็จะ ไปเบิ่ง ของงวด วันที่16 ธันวา 2566ค่ะว่ามีตัวใดแน่เนาะ สิถืออกถือใจบ่งวดนี้ ค่ะ ของเซียนน้อยพารวยหลักหน่วย อยู่ไสเนาะบัดนี้ ที่ตะหลงตะลืมเขียนไว้แล้วก็ได้จักเอาไว้หมองใด ถึงหลุดก็บ่หลุดเพราะสองงวดดอกค่ะของอันเลขวิ่งของเซียนน้อยเนาะ เลขวิ่งสองตัวมาตัวน่ะ หลุดแล้วงวดว่างหันบัดนี้งวดสิมานี่ เลขคือบ่เข้าหมู่อีกแล้วแหม
วันนี้ได้ตัวใดเส้นหนึ่งได้ตัวใด
งวดนี้ได้4กับ0แหมค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์ยังจะมาอีกเหรอ
นี่มันสิมาอีกบ่ มันก็เป็นไปได้อยู่เด้
สวัสดีค่ะ มี4กับ0ที่เลขวิ่ง
ค่ะบางสำนักเพิ่นก็มีอยู่ดิศูนย์เพิ่นฟันมาอยู่ดิ
บ่
นี่ละเข้ากันบ่ มีบ่มี เข้ากับเลขหลังกล่องแม่นแน่บ่จักตัว
ก็มีส่วน มีส่วน
แต่หวยออกวันเสาร์บ่งวดนี้
แม่นแม่นเอาจ้ะ
นี่ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
อันนี้
ค่ะ
ตอนนี้บังกล้องเอา
หลักหน่วยเซียนน้อยก็มีแบบนี้เด้อค่ะ มี
มีอะไรบ้าง
นี่แล้วเบิ่ง
มี 7 มี 5 มี 1 มี 8 มี 4 เนาะค่ะ ส่วนเลขวิ่งนี่มี 4 กับ 0 เนาะ จับคู่ได้ก็ จับคู่ได้ โอ้ย เลขกลับหลังเนาะก็งง
เดี๋ยวเรา
มี 47 มี 45 41 48 44 เนาะ อ๋อ ยังมีเบิ้ลอีกอยู่ตัวนี้
เบิ้ลก็เป็นไปได้อยู่เด้
อิหยังหั่นน่ะ 07 บ่
น่าสิแม่น
07 05 01
เออ นี่ 07 ค่ะ
08 และ 04 เนาะ
ค่ะ นี่ละแคปหน้าจอ ค่ะ ค่ะ ส่วนผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเด้อค่ะ ก็ยังพอมีอยู่นิดหน่อย เพราะว่าเพิ่นรับแค่ 100 คนว่าซั่นค่ะ เลขลับหลังกองหันก็แตกปานระเบิดล่ะค่ะ ผู้ใดอยู่ในกลุ่มนี่ โอ้ย รวยทั่วหน้าเลยงวดว่างหัน ได้ใช้หนี้ใช้สิน แล้วก็ยังเหลืออีก ยังเหลือใช้อีกไหมคะ
งวดนี้ยิ่งเด็ด
งวดนี้แฮงเด็ดกว่าเก่าว่าซั่นเพิ่นว่า
เด็ด
ค่ะ มาเร็วพร้อม งวดนี้บ่แน่อาจจะเป็นมื้อสองมื้อนี่ล่ะ เพิ่นจะปล่อยทางกลุ่มเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มเด้อค่ะ ก็แอดเข้าไปในไลน์ใต้คลิปของทางช่องเนาะค่ะ ทางช่องแต่ละช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ละ งวดนี้เพิ่นมีเซอร์ไพรส์ว่าซั่น เพิ่นว่ามีเซอร์ไพรส์เลขลับหลังกองสายเจ๊อุว่าซั่น ผู้ใดบ่ทันได้อยู่ในกลุ่มกะฟ้าวแอดไลน์เข้าไปในกลุ่มเด้อค่ะ ผู้ใดอยากฮู้นะ
เหลืออีกไม่เยอะ
ค่ะ เหลืออีกแค่พอ 100 บ่
เหลืออีกไม่เยอะ
อ๋อ เหลืออีกบ่หลายก็แล้วกันเนาะ ฟังวางสิซะ
ทันก็ทัน ไม่ทัน
ทันก็ทัน บ่ทันก็แล้วไปค่ะเนาะ ค่ะ ว่าหันกะ โอ้ย ฮ้องโฮทั้งเต้น ถืกฮอดสามตัว เออ อันนี้ล่ะ แอดอยากเว้าสู่ฟังอยู่ เป็นหยังลองในกลุ่มคือว่ามีสามตัวว่าซั่น เพิ่นว่า อันนี้นั่น จริงๆ แล้วมีเด้อค่ะ 097 ตรงๆ อันที่ลงเข้าไปในกลุ่มนั่น เพิ่นเฮ็ดตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นเฮ็ดตกเด้อ ก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆ ค่ะ เพิ่นถามมา โอ้ย แฮงทุนหน่อย เป็นหยังคือบ่ได้นำหมู่สามตัวว่าซั่นค่ะ ส่วนผู้ใดบ่มีไลน์เนาะค่ะ ผู้ใดบ่มีไลน์ที่อันเจ๊อูเพิ่นส่งเข้าไปน่ะ หั่นละ ชุดนั่นละ มีสามตัว แต่อันส่งเข้ากลุ่มที่เพิ่นแคปมาแล้วนั่นแหม เพิ่นเฮ็ดตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ หั่นละขอโทษขออภัยหลายๆ คุณพ่อคุณแม่เอฟซีทั้งหลายก็ได้เนาะ จังใดก็แล้วแต่เฮาสิเอาใหม่งวดสิมานี่ละ แอดกะสิบ่เฮ็ดตกดอกบัดนี้ สิเอาให้เบิดทุกตัว แล้วก็จะมีชุดเดียวเท่านั้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้เนาะ จะมีอยู่แค่เที่ยเดียว แล้วก็จะบ่มีตัวเน้นเนาะ บ่มีตัวเน้น ส่งครั้งเดียวคือจบเลยค่ะ ใกล้วันหวยออก เน้นตัวไหนจังสิ สิบ่มีแล้วค่ะ ครั้งเดียวจบเลย และก็ใกล้มื้อใกล้เว็นเข้ามาแล้วเนาะ นี่ละ ข่าวดีมีเท่านี้ อันเพิ่นสิเซอร์ไพรส์น่ะก็คือ เลขลับหลังกอง เพิ่นก็สิให้ครั้งเดียวจบ ผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งก็บ่ต้องโทรเด้อค่ะ เพิ่นสิส่งเข้าไปในกลุ่ม ผู้ใดอยู่ในกลุ่มน่ะก็เข้าไปในโน้ตเด้อค่ะ เข้าไปในโน้ต ขึ้นไปทางขวามือสุด มันจะมีอยู่สามขีดค่ะ สามขีดขวามือแล้วเฮาก็แตะเข้าไป แล้วก็เฮาก็จะสามารถเห็นตัวเลขอยู่ในโน้ตนั่นเนาะค่ะ ครับ มีเอฟซีเพิ่น โอ้ย แม่ไม่เห็นเลย อยู่ตรงไหนตัวเลข เพิ่นว่า นั่นละ แอดก็บ่รู้จักสิอธิบายจังใดเนาะค่ะ ก็บอกย้ำไปหลายครั้งหลายเที่ยอยู่ บอกแล้วก็บ่ เพิ่นก็ว่าเฮ็ดบ่เป็น บ่เป็น เป็นแน่นอนล่ะค่ะ เพราะว่าแอดบอกละเอียดปานนี้ ขึ้นไปโลด สามขีดข้างบนขวามือค่ะ แตะเข้าไปก็จะเห็นตัวเลขทันทีเนาะค่ะ หอยเว้าไปเว้ามาคือเวลาคือสิหมดไวแท้บาดนี้ ได้ 11 นาทีแล้ว อ่ะ เลขอับ ตีท้ายด้วย หลักหน่วยเซียนน้อยพารวย เน้นไปที่ข้างบนเด้อค่ะท่านผู้ชม เน้นไปที่ข้างบน ห้าโตค่ะ งวดนี้มีห้าโต งวดว่างหันมีสี่โต งวดนี้สิส่งสิหลายแหน่จักหน่อย เพิ่มขึ้นมาปกติคือห้าโตเนาะค่ะ วิ่ง 4 กับ 0 ค่ะ แนวทางของเซียนน้อยพารวยเนาะ ยังบ่ทันได้มีโตเน้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ โตเน้นนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใกล้ๆมื้อเลขออกค่ะ ใกล้วันหวยออก เซียนน้อยจังสิเน้นให้เนาะค่ะ เน้นไปที่สองหางเด้อค่ะท่านผู้ชม เน้นสองหางเท่านั้น สิแตกหรือบ่แตกนี่แอดก็บ่รับประกันค่ะ บ่ฮู้คือกัน แอดก็สิเอาตามใจชอบของแอดนี่ล่ะว่ามักตัวใดเนาะ เน้นให้ตามนั่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ เว้าไปเว้ามาแอดก็หมดเวลาแล้วเด้อค่ะ 12 13 นาทีแล้วค่ะ เอา ขอบคุณคุณแม่หลายๆ ค่ะ สุดท้ายนี่ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ไม่ข้ามโฆษณา แล้วก็อย่าลืม คันชอบคลิปนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ คันผู้ใดบ่ทันได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดไว้นำ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้นำแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กดก็ได้ ถ้าเป็นตัวหนังสือสีเทาแล้วก็แสดงว่ากดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ กดได้ครั้งเดียวเท่านั้นเด้อค่ะ กดติดตามนะ คันเฮากดอีกมันก็จะเด้งออกคือเก่าค่ะ คันเคยกดแล้วก็คือจบเทื่อเดียวค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเซียนน้อยพารวย แล้วก็จะมีคลิปดีๆ เข้ามาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เวลามาไลขออำลาพาจากพี่น้องเอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ